คุณลุงชื่ออะไรครับผม
หลิน
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับลุง
74
เหรอครับผมเป็นมานานแล้วหรือยัง
ปี4 เดือน
ปี4 เดือนโอ้มันเกิดจากอะไรครับลุง
ความดัน
ความอ๋อเริ่มจากความดันก่อนใช่ไหม
ก็ถือว่าดีขึ้นนะ
ความดันแล้วผ่าตัด
อาการดีขึ้นเราก็ต้องว่าอย่างนี้ถูกไหม
อ๋อ ก็ผ่าตัดสมองด้วยใช่ไหมครับผม
เพราะเราเรื้อรังมาเป็น 10 ปี เราเรื้อรังมาเป็น10 ปีถูกไหม
ครับผมแล้วมันเป็นปวดแรงขนาดไหนครับลุง
ไม่ปวดหรอก
เงียบค่ะเขาเก็บเสียง
ไปกินทุเรียนเนี่ย
ครับ อืม
ขาบวม
ครับ อ๋อกินทุเรียนขาบวม โอ้
ความดันไม่ขึ้น
อ๋อไปกินทุเรียน
ความดันขึ้นแล้วก็ที่ได้ผ่าตัดเนี่ย
ก็มาจากตรงสาเหตุนี้เลยเหรอ
ค่ะ
จริงเหรอลุงคือทานเยอะป่ะ
เขาเป็นความดัน
ทานเยอะไหม
ผู้เดียว
ไปกินทุเรียน
เหรอ คือแบบพอกินปุ๊บขามันบวมมันก็ดันขึ้นมาตรงนี้เลยทำให้ต้องผ่าตัดโอ้
ผ่าตัด
นี่ฮะดูตรงสองฝั่งเนี่ย
แล้วทีนี้ก็เลยซีกซ้ายก็เลยอ่อนแรงมาเลย เดินไม่ได้
ไปโดยปริยายเลยโอ้ครับผมแล้วไปรักษานี่ตลอดเลยใช่ไหมครับ ครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับมาเจอท่านอาจารย์ดร.วรรณวิไลเป็นไงบ้างมันเป็นยังไงเสียงเสริงมาไหม
มาละ
โอ้ เสียงนี่ฟิล์มเลย
พูดไม่ได้มากี่เดือนแล้ว2
เสียง
เดือนกี่เดือนแล้ว
<laughs> พูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยคล่องคอเขาเจ็บ
นี่ผมนึกว่าสมบัติเมธานีเลยนะเสียงเนี่ยเสียงมาเลยนะ
เนี่ย คอเขาเจ็บเขาอะไรเขาพูดไม่ค่อยได้มา2 เดือนแล้วพูดไม่คล่องเดี๋ยวนี้ปากแข็งแรงมาก
อ่อนแรงด้วยใช่ไหม
โอ
แล้วก็
้
ถึงตัว
ตอนนี้ร่างกายนี่
<laughs>
วันนี้วันที่ 3นะ
แข็งแรง
ค่ะ
วันที่3
เดือนที่ 3
ร่างกายเขาแข็งแรง
อันนี้สโตรกนะ ความดันสูง เส้นเลือดแตกหรือตีบคะ เส้นเลือดแตกหรือตีบ
ตีครับ
ตีบนะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
ปีกว่า
ปีกว่านะ จง ขอให้หยุดสะอึกให้ตั้งใจด้วยนะที่เราจะหยุดสะอึกนะให้เราตั้งใจด้วยนะเราจะควบคุมได้ หายสิ หายสิ
หายอะ
ควบคุมตัวเองได้
ได้ครับ
นะ
ได้ครับ
หายแล้วนะคะ
ครับ
ให้ควบคุมตัวเองได้ นะลูกนะให้โล่งนะลูกนะ
ครับ
นี่
อืมครับผม happy ไหมลุง
Happy
โอ้ย happy นี่เสียงชัดเลยนี่เสียงมาเลยนะอันดับแรกคือเสียงมาเลย
หน้าตาโอเคไหม
หน้าตาโอเคออร่าโอเคถามพี่เลี้ยงก่อนเนี่ยเป็นไงจากที่ดูแลลุงมาปีกว่าเนี่ยเห็นความ
เขา ก็อยู่นี่ก็พูดถึงอาจารย์เขาก็ ไล่พลังลบออกให้เขาได้เยอะเมื่อวานนี้เห็น
ยังไงเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ชัดๆเลย คือเหมือนเขาจะโดน เผาพริกเผาเกลือน่ะกินเข้าไปในนั้นน่ะกินพริก
โอ้ ตอนรักษาเหรอ
ค่ะตอนรักษาแล้วก็ออกมาตรงนี้ กินอ้วก
อืม
ออกมาโอ้โหขนลุกเลยกินแรงมาก
เพราะอยู่ด้วยตลอดใช่ไหมเพิ่งเห็นมัน
ค่ะอยู่กับเขาตรงนี้ตลอด
เมื่อคืน 3 ทุ่มรับพลังครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย
โอ้ครับผม
ครั้งสุดท้ายที่อาจารย์พาเข้าไปกับพร้อมคุณกิติอ่ะ
อืมอืมอืม
นี่แหละ
ออกมาเนี่ยเขา
พูดได้พูดเสียงมาเลย
อืม
ขอบารมีของอาจารย์ท่านช่วยเชื่อมพลังจิตทิพย์จักรวาลพลังพระเจ้าอันความสว่างลงไปแล้วคุณก็นึกถึงอาการสะอึกที่คอลงไปถึงตรงนี้ ขอให้เบาลงเบาลง
เมื่อวานกลับไป
ขอให้กระแสของพระองค์ท่านจงเบาลงเบาลง
ไม่สะอึกแล้วนอนเมื่อคืนไม่สะอึก
เมื่อหยุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พอมาสะอึกตอนขามานี่มาสะอึก
เราก็ลิงก์ต่อไปอีกนิดนึง ขอให้อาการ สะอึกนี้จงหยุด จงหยุดจงหยุด
ก็ไม่สะอึกนะเมื่อคืนนี้นอนดู
จงหยุด ขอกำลังแห่งพระองค์
ก็นอนเตียงติดกันอย่างนี้เราดูทุกคืนอยู่แล้ว
แล้วเราก็ต้องนึกบังคับด้วยให้มันหยุดบังคับแบบสบายเข้าใจนะ ลองดูนะคะ จิตเข้ามาจับอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บแล้วก็บังเหมือนกับเราตั้งใจแน่วแน่แหละ ขอให้พระองค์จงให้ หยุด แบบที่แบบสบายนะ นึกถึงด้วยความรักขอกำลังแห่งการช่วยเหลือจงไปขอกำลังแห่งพระเจ้าจงไปทำดู
เขายิ่งกับเทพ เขายิ่งกับเทพ
เป็นไงคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่3เนาะ
ดีครับ
ดีไหมคะ
ดีครับ
นะ
โล่ง
โล่งเนาะ
ครับ
แล้วก็ โล่งในตัว ส่วนเซลล์ต่างๆเริ่มฟื้นก็จะต้องเป็น step ที่อาจารย์บอก
ซีกซ้ายผมไม่มีแรง
นะ เดี๋ยว
มันก็จะค่อยๆขึ้นมา
ก็จะค่อยๆขึ้นมา ไหนลองยกขาซ้ายดูสิคะ เต็มที่ยกเต็มที่ ที่นะ ขาขวาสิคะ แขนขวาสิคะเต็มที่ วางคราวนี้ เต็มแขนซ้ายเต็มที่สิคะ อ๋อต้องอย่างนี้เนาะ ถ้าวางนี่ขยับได้ไหมคะแขนซ้าย ไม่ได้นะเดี๋ยวลองวางสิคะ ลองแกว่งๆนี้สิคะไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้กระตุ้นตรงนี้ให้แต่ขาซ้ายนี่ดูแล้วมีแรงขึ้นกว่าสมัยก่อนไหมคะขาซ้าย นะ แต่ว่าแขนนี่มันติดนิดนึงเดี๋ยวจะต้องดู คือหลักกายภาพแล้วเก่งนิดนึงเดี๋ยวจะต้องดู เดี๋ยวนะ เป็นไงคะวันนี้ก็เสียงดีนะ วันแรกเสียงไม่มีนะ
แต่ตอนนี้ที่สัมภาษณ์นี่เสียงโอเคเลยนะ เสียงทุกอย่างมาแหมแล้วโอ้โหเสียงเลย
ใช้ได้ไหม
เสียงจะได้ไหม
โอ้ย
เรียนไม่ใช่
ใช้ได้ไหม
อาจารย์เสียงจะได้ไหม
เห็นหรือเปล่าวันแรก
นี่เถียงผมเลยเนี่ยใช้ได้ไหม
ที่ตั้งอยู่มุมนั้นน่ะ
ไม่มีเสียง
ตั้งงี้แหละ
โอ้เนี่ย นี่แบบว่าถ้าไม่ได้คุยหรือไม่รู้จักนี่นึกว่าไม่เป็นอะไรเลยนะเนี่ยขอให้หายเร็วนะลุงนะ
อันนี้แข็งแรงขึ้นแล้ว
พี่เลี้ยงรับรอง
นะครับต่างจากวันแรกเลยที่สำคัญคือพี่เลี้ยง happy นะมีความสุขเลยเนี่ยครับผม
ค่ะ
happy
Happy.